ภาพนี้ดูคุ้นเคยหรือไม่ ดูเหมือนว่าไม่มีใครได้นอนหลับเพียงพอในทุกวันนี้ ทุกที่ที่คุณมอง คุณจะเห็นผู้คนพยายามที่จะรับมือด้วยการดื่มกาแฟ เครื่องดื่มชูกำลัง และทานสารกระตุ้นที่จะทำให้มันผ่านแต่ละวันไปได้ แต่นั่นเป็นเพียงการแก้ไขปัญหาระยะสั้นที่จะเป็นปัญหาใหญ่มากขึ้น โพลล่าสุดรายงานว่ามีคนจำนวนมากขึ้น บอกว่าไม่ได้รับการนอนหลับที่เพียงพอ และนอนหลับไม่สนิท และตัวเลขนับวันก็สูงขึ้น มันจะไม่ดีหรือที่ตื่นขึ้นมาอย่างสดชื่น และพร้อมที่จะทำสิ่งต่างๆ ที่จะเข้ามาในชีวิต การนอนหลับที่มีคุณภาพเป็นหนึ่งในส่วนสำคัญที่สุดของการมีสุขภาพที่ดีทำไมล่ะ ก็เพราะระหว่างการนอนหลับร่างกายของคุณจะฟื้นคืนความกระปรี้กระเปร่าด้วยตัวเอง แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าก็คือ มันจะซ่อมแซมเซลล์ทั้งหมดที่ถูกทำลายที่เกิดขึ้นจากการสัมผัสสารพิษตลอดวัน ถ้าไม่ได้นอนหลับอย่างมีคุณภาพพอ การซ่อมแซมในช่วงเวลานี้จะถูกขัดจังหวะและสามารถนำไปสู่ ไม่เพียงแค่ความเหนื่อยล้า แต่ยังมีผลกระทบอย่างรุนแรงต่อสุขภาพที่จะตามมาอีกหลายอย่าง เช่น การเกิดริ้วรอยก่อนวัย โรคอ้วน อาการหดหู่ ความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคหัวใจ และอื่นๆ ในห้องนอนของคุณมีหลายปัจจัยที่มีผลต่อการนอนหลับของคุณ โดยที่เราไม่ตระหนักถึงสิ่งเหล่านี้เลย เพราะพวกมันได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของเราไปแล้ว สารพิษในอากาศ ไรฝุ่น และเชื้อโรคอื่นๆในเตียงของคุณ ควันพิษ เช่นฟอร์มาลดีไฮด์ที่ปล่อยออกมาจากพรม และเฟอร์นิเจอร์ของคุณ และแม้กระทั่งจากที่นอนของคุณ และปัจจุบันนี้ในยุคแห่งความทันสมัยนี้ ยังมีอันตรายจากพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้า จากเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เล็ดลอดเข้าไปในห้องนอนของคุณ จากโทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์โคมไฟข้างเตียง และอื่นๆ พลังงานที่กระจัดกระจายกันต่างๆ นี้จะเข้าไปรบกวนการนอนหลับของคุณ ต้นตอทั้งหลายเหล่านี้ยังรวมตัวกันลดปริมาณของไอออนลบที่เป็นประโยชน์ในบ้านของคุณอีกด้วย การเผาผลาญอาหารที่ไม่ดีของคุณเอง และระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย มีบทบาทในการนอนหลับสบายตลอดทั้งคืนด้วยเช่นกัน แต่ตอนนี้ความก้าวหน้าล่าสุดทางวิทยาศาสตร์ เป็นผลให้มีทางออกใหม่ที่ยอดเยี่ยม ที่ไม่เกี่ยวข้องกับยานอนหลับ หรือสิ่งอื่น ๆ ที่คุณได้เคยลองมา จริง ๆ แล้วมันเป็นเรื่องง่ายเหมือนการปูที่นอน ใช่ คุณได้ยินถูกต้องแล้ว มันง่ายเหมือนการปูที่นอน และบัดนี้เป็นครั้งแรกกับแผ่นรองที่นอน แผ่นที่ใช้ห่ม และปลอกหมอนไฮเทค ที่เต็มไปด้วยส่วนประกอบที่พิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้วว่า จะช่วยให้คุณนอนหลับได้ดีเยี่ยมตลอดทั้งคืน การแก้ปัญหาอย่างธรรมชาติทั้งหมด พัฒนาขึ้นเป็นพิเศษ จากผงถ่านจากกะลามะพร้าว เพื่อขับสารพิษในตัวคุณอย่างเป็นธรรมชาติ เช่นฟอร์มาลดีไฮด์ที่อยู่ในพรมและเฟอร์นิเจอร์ของคุณ และมันทำให้เตียงของคุณสะอาดจากเชื้อแบคทีเรียที่เป็นอันตรายที่สะสมบนผิวของคุณ ผงเซรามิกที่ฝังอยู่ จะปลดปล่อยพลังงานฟาอินฟราเรดและประจุลบออกมา ประจุลบเหล่านี้จะสร้างพื้นที่ที่ช่วยทำให้คุณผ่อนคลาย และทำให้คุณรู้สึกเหมือนคุณกำลังนอนหลับอยู่ใกล้ทะเลหรือน้ำตก และพลังงานฟาอินฟราเรดได้รับการพิสูจน์แล้วว่าไปกระตุ้นการทำงานในส่วนต่างๆของร่างกาย เช่นการไหลเวียนโลหิต และการเผาผลาญอาหาร และเส้นด้ายทองแดงไฮเทคที่อยู่ภายใน จะปกป้องคุณจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า และรังสีอื่นๆ ที่เป็นอันตรายในห้องนอนของคุณ ลองนึกดูว่าเพียงการเพิ่มแผ่นรองที่นอนที่ได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้ว ที่จะปกป้องคุณจากรังสีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เป็นอันตราย สารพิษในอากาศ ไรฝุ่น แบคทีเรีย และอื่นๆ อีกมากมาย คุณจะได้รับมากกว่าการนอนหลับสบายตลอดคืน มากกว่าคุณภาพของการพักผ่อน คุณจะได้รับความอ่อนเยาว์แผ่นรองที่นอน และปลอกหมอนของคุณ จะช่วยให้คุณนอนหลับเหมือนเด็กเล็ก ในเวลาเพียงสั้นๆ ไม่กี่คืน การนอนหลับได้ดีขึ้น หมายถึงการที่คุณได้รับพลังงานทั้งหมดที่คุณต้องการ เพื่อให้คุณใช้ทำงานในวันที่วุ่นวายได้ทั้งวัน ให้ความรู้สึกที่เต็มไปด้วยพลัง และความแข็งแรง ตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ด้วยความรู้สึกสดชื่น และมีสุขภาพดี ตอนนี้คุณสามารถมีผลิตภัณฑ์นี้ในห้องนอนของคุณเองได้แล้ว
วันนี้
อ่ะ ทิปเป็นไงไหนเล่าให้ฟังในเตียงเอาซื้อ ไอ้ที่นอน sleeping beauty เป็นไงบ้าง
ที่ตัดสินใจซื้อตัวนั้นน่ะเพราะว่าเรามีปัญหาเมื่อเวลาเราตื่นนอนเราจะมีอาการชาตรงต้นคอแล้วก็ร้าวตามแขน
อืม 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 เออ
แต่หลังจากที่นอนได้คืนแรกอะรุ่งขึ้นรู้สึกแบบเบาขึ้น
เออ
พอวันที่สองก็สบายตัวขึ้นเหมือน เขาเรียกว่าเหมือนอะไรเราหลับอิ่มอะแล้วมันไม่เกิดอาการชา
อืม อืม
ตรงนั้นพอวันที่สามเรารู้สึกแบบเด้งเด้งจากเตียงแบบสบายๆอะ
อืม
มันได้ตรงนั้นจริงๆอะสิ่ง
นะได้ feel อีก
ที่ซื้อไปตรงนั้น
สรุปว่าชอบ
ชอบ
โอเคเยี่ยม
ก็เลยพอมันได้ตรงนั้นแล้วมันก็เริ่มคิดถึงคนนู้นคนนี้คนนี้ก็
อ่ะ
คนที่เขามีปัญหานอนไม่เต็มที่หรือว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพอ่ะพี่คิดว่าอันเนี้ยมันแบบเหมาะมากเลยสำหรับเขา
อืม เออ ตอบโจทย์ โอ้โหเยี่ยมเลย
ค่ะ
โอ้โห เรียมนะครับเมื่อได้ใช้
โอ้วันนี้ไม่สวยเลย
ไม่ <laughs> เป็นไรครับ
อืม
คุณเรียมได้ใช้ ที่นอนและ Sleeping Beauty นะครับเป็นไงบ้างครับไหนลองบอก
ประทับใจมากค่ะ
แล้วรู้สึกเป็นไงฮะตอนนอนไป
รู้สึกดีมากเลยที่แรกเราเป็นคนสุขภาพไม่ค่อยดี แล้วก็ ชอบปวดเมื่อยตื่นมาเนี่ยต้องเรียกหาหมอนวดละ
ครับ อ่า
แต่ว่านอนไปครั้งแรกเลยนะประทับใจมากเลย
เป็นไงครับ
ก็คือตื่นขึ้นมาเนี่ย มันจะไม่ปวดเมื่อยเลยมันรู้สึกสบาย รู้สึกโล่งปกติตื่นขึ้นมาเนี่ยจะปวดเมื่อยมากเลยค่ะ
อืม ครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยนอนไปคืนแรกก็ประทับใจเลยรู้สึกดีมากๆเลยค่ะ
โอ้ อ๋อ แล้วอาการหลับลึกรู้สึกไหม
หลับลึกหลับสบายตื่นมาแล้วมันไม่เพลีย
ไม่เพลียนะโอ้
โล่งสบายไม่เหมือนตอนที่ไม่ได้นอนที่นอน
ต้องสมอง
ตื่นมาแล้วมันจะปวดเมื่อยมาก
โอ้ อ๋อ
ขึ้นลุกขึ้นก็ไม่อยากจะได้ไม่อยากจะไหว
โอ้
แต่ตอนนี้ดีมากเลยค่ะประทับใจมาก
โอ้ ดีมากเลยครับ แล้วแนะนำเพื่อนต่อหรือยังครับ
ค่ะก็แนะนำแล้วค่ะเพื่อนก็สนใจอยู่
โอเค โอเคครับขอบคุณครับ